สวัสดีทุกคน มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับข้อยคือเก่านะทุกคน ช่องดีสาวผู้ไทนะทุกคน มื้อนี้ก็ข้อยก็ได้มาไฮ่มานาคือเก่าทุกคน มาหาเลี้ยงงัวคือเก่าทุกคน มาเลี้ยงงัวแล้วก็มื้อนี้นะ ส่วนเดียวกับสาววันตาเพิ่นมากินตำมะฮุ่งนะทุกคน มากินตำมะฮุ่งอยู่เถียงนาข้อยพี้ละนี่ ตอนนี้ก็สาววันตาเพิ่นก็กำลังนอนอยู่ทุกคน <laughs> นี่กำลังนอนนี่
นอนจุยอยู่ทุกคน
บ่ได้นอนจุยอยู่นะทุกคน ว่ามื้อนี้กะฝนตกรินนะทุกคน จักเพิ่นเดี๋ยวจะไปหา หรือว่าจะไปหา จะว่าจะไปหาจิล้อกับฝนตกนะทุกคน มันมีเห็นคุยมันทุกคน นี่ทุกคน ตอนนี้กะสาววันตาเพิ่นกำลังขูดมะฮุ่งนะทุกคน ยิ้มสวยๆ เด้อคนตำนะ เรียบร้อยนะ ถุงมาเอิร์ธ ผักอัน ผักโหระพา นี่ทุกคน ข้อยสิซื้อข้าวปุ้นมากินกับทุกคน 10,000 กีบข้าวปุ้นกะ แต่เก่าจะ 10,000 กีบไปเต็มถุง
แต่เก่ามันจะใหม่แล้ว
อันนี้มันจะใหม่แล้ว เครื่องบริการพอเดียวเกมมาแต่เฮิรนเรียบร้อยนะทุกคน มีมะยมอีก ความเป็นเยอะส้ม
ผลไม้
เชื่อพวกนี้ เชื่อพวกลูกนะ สิมาตำแจ่วแล้วทุกคนมื้อนี้
หอมนะผัก
หมูนัวเอามาแต่เฮิรน แยกถุงมาแต่เฮิรน
เสื้อบุ้งมาว่างได้ บุ้งชูดูดูสิ
ล้างไว้แล้วมันตก สีมะยม ผมร่นปะ
แม่นว่าผมร่น
ให้มันเค็ม มาเลยนะน้ำตาล ขอเทศก่อน ตอนนี้ก็กำลังตำแจ่วนะทุกคน ภาษาวันตาเพิ่นตำให้กินมื้อนี้ อย่าลองชิมฝีมือเพิ่น
แซ่บแน่นอน
<laughs> เลกระตกแล้ว เอามาไหมคะ
แบบชมๆ ด้วยนะ
นี่ทุกคน ตอนนี้ข้อยก็ได้มาเลาะมา อันนี้ทุกคน มะเขือขนเด้อ สาววันตาเพิ่นตำนะ กินมาเลาะขนมันออกแล้วทุกคน นี่จะเป็นแบบนี้
เรียบร้อย
หมากสุดท้าย บีบมะนาวลงไปเป็นน้ำจั่วๆ เลย ใส่หมดเปอะเลยบ่
ยัง
มันมีขมบ่ ตำแซ่บๆ เด้อ
ปลาแดก ปลาร้า
ปลาร้าก็เป็น เฮาสิเสิร์ฟเป็นปลาแดกตอนนะทุกคน เพราะว่ามีปลาแดกปรุงมื้อนี้นะ ปลาแดกตอนที่เฮ็ดเองกับมือโลด ปลาแดกธรรมชาติบ้านเฮาล่ะนี่นะ เบิ่งหน้าคนตำ
หอม
หอมแล้วบ่ เป็นตาแซ่บแล้วได้ อ่ะ ซิมเบิ่งดู
ซิม ซิม
เป็นเลย
แซ่บ แซ่บ พอดีละ
ฝีมือพระเจ้าต้องว่า เจ้าต้องว่าแซ่บอย่างเดียว กินฝีมือเจ้าของเด้ ทุกคน วันนี้หาขั้นตอนเอามะฮุ่งลงอะนะ
นี่
มะฮุ่งก็สดๆ แม่นมาจากกกมื้อเช้านี่เลยนะทุกคน วันนี้สิลองชิมฝีมือเพิ่นก่อน
ล้นละ เต็มครกสิ
กินสองคนตำบักหุ่งเต็มครก รอลุ้นนำเดียวทุกคนว่าสุข่อยสิกินหมดหรือบ่ คันกินหมดกะ เอ้ย ถือว่าแซ่บเติบละ
ชิมดู เอาบุญเจ้าอีหวังเว้ย
กินกับ อ่ะ แข็งเนาะ มันสุกง่ายโหด เป็นมึงนะ เอาดีนะ
ดูสิมืออ่ะ มันเหมือนแสบโตดเลย
เผ็ดได้ใจดิ
เอาจนได้ไม่ทันนะ ยังไม่รู้คำโอนอยู่
แซ่บๆ ชิมมึงนะ ชิมคำที่หนึ่งก็ต้องมีคำต่อไป ต้องมีคำที่สอง ນ້ຳຕານນີ້ພໍ ປາດຸກຄື แซ่บๆ นะ
ตำซะหน่อยหนึ่งเลย
ກຽມຕັກກັນເລີຍນະບັດນີ້.
อันนี้จะเอาข้าวปุ้นลงทุกคน เอาใส่จักหน่อย เดี๋ยวมีตีน
โปะจะตกแบบแซ่บๆ เลยนะ
เอาเลย
ມີໂທດອກເພິ່ນຕຳກະ ไม่เคยยัง
แซ่บมากเลย
หน้าตาเป็นแซ่บมากเลย เสียดายแต่มีผักกาด
นี่
นี่ก็เรียบร้อย
ผักอันนี้ก็กินเลย
ล้างสิ
ล้างนะ
ล้างหัวหน่อย ນີ້ທຸກຄົນ ຕຳບັກຫຸ່ງເຮົາກໍໄດ້ແລ້ວນະ ຕອນນີ້ນະ ມີຕິບເຂົ້ານ້ອຍຕິບໜຶ່ງນະ ມາກິນຕຳບັກຫຸ່ງ ບັນຍາກາດຢູ່ຖຽງໄຮ່ຖຽງນານະທຸກຄົນ ມື້ນີ້ ເປີດລະ ມາເດີທຸກຄົນ ມາກິນຕຳບັກຫຸ່ງນຳຊຸຂ້ອຍເດີ. ໂອ້ ຕິບເຂົ້າ ມີຊີ້ນບໍ່ເຮີ້ຍ แต่ซี้นยังไม่สุก <laughs> กินไหมคะ
ມາທຸກຄົນ ກິນຕຳບັກຫຸ່ງ ແຊບ.
ຕຳບັກຫຸ່ງຢູ່ຖຽງນາ. ເລັ່ງເຂົ້າເຊົ້າເລີຍເຊົ້ານີ້. ນັ່ງກິນຕຳບັກຫຸ່ງຢູ່ຖຽງ
ຊິໝົດບໍ່ວະ?
ເບິ່ງເຂົ້າຂຽວ ເຂົ້າຂຽວງາມ. ກິນຕຳບັກຫຸ່ງສອງຄົນ ແຕ່ບັກຫຸ່ງເຕັມກະໂຕະທຸກຄົນ ເບິ່ງ ຊິໝົດຢູ່ບໍ່? ທຸກຄົນ ຕຳບັກຫຸ່ງກໍກິນຢູ່ໝົດສຳລັບທຸກຄົນ ມັນເຜັດ. ເບິ່ງເດີ ເບິ່ງສີໜ້າຄົນຕຳເດີທຸກຄົນ. ເຈົ້າຄືຕຳເຜັດແທ້?
ແຊບ ເຜັດ ເຜັດ.
ເຜັດຈົນນ້ຳຕາແຕກ ນ້ຳຕາແຕນທຸກຄົນເອີຍ. ເບິ່ງ ເບິ່ງຄົນຕຳ ເບິ່ງຄົນຕຳ.
ນີ້ທຸກຄົນ ນີ້ກໍຈະເປັນບັນຍາກາດຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາຂ້ອຍເອງນະທຸກຄົນ. ບັນຍາກາດຢູ່ນາມື້ນີ້ນະ ຝົນກໍຕົກລິນນະທຸກຄົນ ແຕ່ກໍຕົກບໍ່ແຮງ ພໍແຕ່ຝອຍໆນະ ທ້ອງຟ້າກໍຄຶ້ມໆ ຕົກລິນໝົດມື້ເລີຍນະມື້ນີ້ນະທຸກຄົນ. ຂ້ອຍກໍໄດ້ມາລ້ຽງງົວຄືເກົ່ານະທຸກຄົນ. ງົວກໍຢູ່ແຕ່ເນີບແລ້ວທຸກຄົນ. ງົວກໍສີ່ຫ້າໂຕ ບໍ່ຫຼາຍນະ. ນາຂ້ອຍກັບນາອັນສາວວັນຕາເພິ່ນນະຕິດດຽວນະທຸກຄົນ. ພະນັ້ນນະຈະເປັນຖຽງນາເພິ່ນທຸກຄົນນະ. ພະນີ້ນະຖຽງນາຂ້ອຍ ນາຄົນລະອັນ ພະທົ່ງນາທຸກຄົນ. ພະນັ້ນນະຈະເປັນນາຖຽງເພິ່ນ ພະນີ້ນະຈະເປັນຖຽງຂ້ອຍ. ຖຽງຂ້ອຍນະຈະຕິດກັບຫ້ວຍເລີຍນະທຸກຄົນ ຈະຕິດກັບແຄມຫ້ວຍເລີຍນະ. ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ກະສຸຂ້ອຍກໍໄດ້ກິນຕຳໝາກຫຸ່ງແລ້ວນະທຸກຄົນ. ມານີ້ກະຂ້ອຍກະຊິຂໍຈົບຄລິບພຽງເທົ່ານີ້ນະທຸກຄົນ. ພົບພໍ້ກັນໃໝ່ໃນຄລິບໜ້າ. ໄປເລີກກະຝາກກົດໄລກົດຕິດຕາມເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຂ້ອຍເຮັດຄລິບຕໍ່ໆໄປແດ່ເດີທຸກຄົນ. ລິງວະ ທຸກຄົນ ມາ ຕອນນີ້ກະສຸຂ້ອຍກໍໄດ້ກິນຕຳໝາກຫຸ່ງໄປແລ້ວຮຽບຮ້ອຍນະທຸກຄົນ. ມານີ້ກະຂ້ອຍກະຊິຂໍຈົບຄລິບພຽງເທົ່ານີ້ນະທຸກຄົນ. ໄປແລ້ວກະຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈ ລິງວະ ທຸກຄົນ. ມາ ຕອນນີ້ກະສຸຂ້ອຍກໍໄດ້ກິນຕຳໝາກຫຸ່ງໄປແລ້ວຮຽບຮ້ອຍນະທຸກຄົນ. ມານີ້ກະຂ້ອຍກະຊິຂໍຈົບຄລິບພຽງເທົ່ານີ້ນະທຸກຄົນ. ໄປແລ້ວກະຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຂ້ອຍເຮັດຄລິບຕໍ່ໆໄປແດ່ເດີທຸກຄົນ.